หากคุณไม่เคยพบเจอกับความรัก ครั้งหนึ่งในชีวิต เนรมิตความสุขให้กับตัวเอง ณดินแดนดอกไม้แห่งเทพเจ้า แคชเมียร์
กลุ่มกลุ่มสาวๆที่มาเนี่ยที่มาซื้อความสุขให้กับตัวเองตอนนี้ณเวลานี้เนี่ยครับ อยากจะบอกกับเพื่อนๆที่ที่เขากำลังอยากจะมาเนี่ยอยากจะบอกยังไงบ้างครับ
มา
เออไม่ค่ะมากันเถอะมากับ
มาเร็ว ทัวร์นี้ไม่ผิดหวังค่ะ
ลิก้าทัวร์นะคะ สนุกสบายแล้วมีอีดอกสวยๆให้ดูด้วยค่ะ
<laughs>
มีดอกดอกดอกให้ดูด้วย
ถ้าถ้าไม่มีคู่ถ้าไม่มีคู่มาด้วย
อ๋อเดี๋ยวจะมาเจอที่นี่ค่ะ
มาหาที่เดียวก็แต่งให้ที่นี่
ความสุขที่เกิดขึ้น วิถีชีวิตของผู้คน
นี่ช่างภาพส่วนตัว
ที่มีรอยยิ้ม ความสุขของการได้มาสัมผัสที่นี่ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งจุดหมายปลายทางของนักเดินทางทั่วโลกที่ได้มาใช้ชีวิตอย่างย่อมเยา แต่อยู่อย่างมหาราชา มหาราณี ในมหานาทีกลางเมืองศรีนากา แคชเมียร์ ประเทศอินเดียแห่งนี้